กราบทักทายสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน บรรยากาศพ้นบริตกมาหลายมื้อเลยพี่น้องประมาณสามมื้อเนี่ย แห้งเบิดเลยเด้บัดนี้ ลมพัดวีวี มาเบิ่งสร้างพี่น้องเพิ่นกำลังแต่งเสาให้ เฮ็ดเฮือนเนาะแม่งคำกะ ว่าสิไปมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อนี่แหละพี่น้องประมาณมื้อสองมื้อ ก็สิเดินทางเพราะว่ากำลังสิ แล้วเวียกแล้วก็เลยสิไปซื้ออุปกรณ์มาให้เพิ่นพี่น้อง สิไปซื้อแบบ ที่เพิ่นขาดเรือ ให้เพิ่นติดให้เพิ่นแต่งเสาหน้าบ้านให้
เบิ่งดูเต้มาเบิ่งน้ำกันมันดู
งามแล้วงามแล้ว
ออกมาแต่ออกมานี่แหละ
อืม
แล้วเขาไปติดโลกไป
กะโลจะวัดและอ้ายจักแผ่น จักกล่อง
ยังยังบ่ทันว่า
วัดให้เฮาแน่เฮาสิไปจักหน่อย
คือว่าดำมันไล่ให้มันบอกมันกอง
บ่เฮาสิไปซื้อมาให้เฮาสิไปเฮาสิไปกรุงเทพมื้ออื่นมื้ออื่นมื้อฮื้นแหละ พังเบิ่งออกพรรษามื้ออื่นเพิ่นออกพรรษา
จังหน่อยคือเสียเขาเรื่องมันตู้นะ
ได้สร้างแต่งเพิ่นพี่น้อง
เออ เอาอันนั้นมาถ่ายครั้งนี้อ่ะ เล็กเรียนเนาะนั่นก็ได้
เซาโซหน้าบ้าน
นั่นเหนียวเนาะ เอาเหลี่ยมมันจะแบบเขาเนาะกับโลกเนาะ มันถืออัน สี่แพทย์หนาหนึ่งถ้าเอาอะไรมันบอก
มันสิเบิดจักกล่องจะเอาหน้าสี่สิบบ่
หนาหนาหนาสี่สิบเลยเนาะ เออ วัดบ่ดูวัดลากลงมา ต้องเอาตลับเมตรวัดลากลงมาก่อน
เมงค่ะมาเพิ่นแต่งให้เบิ่งพี่น้องก่อนสิไปไทย
อืมแต่งเบิ่งก่อน
ให้สร้างเพิ่นแต่งให้เบิ่งว่ามันสิออกมาทรงใด
ร้อยหกสิบเลย คันเราทั้งนั้นร้อย
แมนสี่สี่สี่แผ่น
ห้าสิบเก้า สี่แปด
สี่แผ่นพอดี
สี่สี่สี่สองแปดสี่ห้าสิบสองสี่สี่สิบหก
กระเบื้องหน้าสี่สิบบ่
ห้า สามสิบสอง หกสิบสี่แผ่น หกสิบสี่แผ่นละมา เอฟหนึ่งมันมีอยู่อยู่ หกแผ่นเนาะ หกแผ่น เก้าแผ่นห้าสิบสี่แต่ว่าเท่าไหร่เบิ่งนะ ห้าสิบสี่แผ่นแต่ว่าเท่าไหร่
เอาไล่เอาเอาตามนี้เลย
เจ้าก็ไล่เผื่อเรือนำเด้อ
สี่สี่ สี่สี่สิบหก
อ่าสิบหก
สิบหกบาทเนี่ย สิบหกไอ้บวกใส่กันครับ สามต้น สิบหกสามสี่สิบสอง
หกนะจังหวะ
สิบหก
สาม
สิบหกสิบหก
สองหกสิบสี่
สองต้นกะสิบหกกะ
หกสิบสี่ แม่นแต่ว่า สามสิบสอง
สีทางใน เพิ่นว่ามีจักห้องนอนมีสามพี่น้องอันนี้เป็นห้องน้อย อันนี้ห้องใหญ่พี่น้องแล้วก็มันมีห้องอีกสุดท้าย เฮาเฮาก็ทำความสะอาดพี่น้องเก็บกวาดที่สร้างเพิ่นเฮ็ดไว้ ก็เลยเก็บไว้ หารถเพิ่นไปพี่น้องจะไปซื้อ เบิ่งว่าสิ ไปลายไปเลือกลายหน้าต่างเลยพี่น้อง ลายประตูใหญ่เนาะ ว่าสิเอาลายใด กับเลือกไว้อะไรพี่น้องยังบ่มีเงินดอก หากสิเลือกลายไว้ซะก่อน
เอาเนี่ยเอาไล่ไปถึงสองสามแสนถึงหัวลาย
มาเบิ่งตัวจริงหลังใหญ่แฮงพี่น้อง
เป็นแหละมาหามหน่อยเนาะ แล้วแล้ว อืมไปให้ไปแล้ว เฮ็ดงานก็คือการ อะไรนี่ฮะ
แม่น
บางเสื้อแก่ คือกี่โพด
แล้วแต่บ่อนได้
แล้วก็บางเสื้อแก่เขาก็ซอยได้คนได้เงินเขาก็โอเค
เออดีหมอเฮาอยู่ก็ดีถ้าแก่หั้นน่ะ
อืมเขาได้เงิน เฮ็ดหยังมันขึ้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 น
เฮ็ดเออเฮ็ดหยังก็เพิ่นก็แบบช่วยเหลือได้ย้านแต่ลูกน้องบ่ได้
เออนั่นน่ะ
อันนี้เพิ่นแบบเออซอยนั่นซอยนี่
ก่อนบ่
ถามสร้างเพิ่นก็เคยไปทำงานพี่น้อง
ไปสองปีอะกลับมามือเปล่าติดลบอีกต่างหากแล้ว
บางคนก็ไปเป็นสิบก็บ่ได้เด้
เออ คนก็ไปขึ้นบ่ได้
คือว่าแหละ
ช่วงนี้เขาหาคนงานหลายเลย คนเขมรมัน
แม่คนเท่าเลยก็เห็นบ่เห็นเห็นพระมันบอก
คนเขมรมันเขา อ๋อครับ
มัน
หลักอยู่ข้างหลัง
มีสามห้องนอนสองห้องน้ำพี่น้อง ถ้าเพิ่นเฮ็ดเรื่อยๆก็คือสิแล้วไวแหละเพอเพิ่นก็หยุดมาหลายมื้อแล้ว
ใหม่แหละพูดแล้วแล้วอันนั้นใหม่
อันนั้นสิเป็นบ้านหลังเก่าพี่น้องแต่ข้างบนน่ะปลวกกินเบิดแล้วแหละ ดอกไม้อันนี้อู้ทางแตกหมดเลยพี่น้อง เห็นคำปลูกไว้แต่หลายปีละ
ห้าปีละ
หาปีแล้ววะ
บ่แม
กำลังงาม
่น สามสองปีแล้ว
นี่สิซื้อกระถางมาเปลี่ยนเห็นคำเบิ่งเด้อ พากันเก็บหนึ่งว่าลูกร้อยปัดน่ะนัวยายอยู่ลูก เอาไม้พ่อยมาปัดเลย กำลังสิเดินทางพี่น้องไปซื้อเครื่อง
ใหญ่ มันมาได้เดือนปลายแหละ
น้องสาวของแม่ใหญ่พี่น้องซื้อมาส่งเพิ่นเลย ทุกคนก็แยกย้ายกันไปบัดนี้ นางเบิดบ่
ผู้นั่งเฮี้ยงผู้พับมันจัง
จังว่าจักสิใจจ้างหมู่ตัดหรือสิจ้างหมู่เกี่ยวจังว่า
สาว
จ้างคนตัด
เดี๋ยวว่าสิเว้ากันจังว่าเว้ากันว่าสิเว้ากันว่าสิ
หนทางพี่น้อง
จ้างหน่อยบ่
ใบใบนะ
เออ
เออตัดก็ดีอยู่ จ้างเขาตัดก็ จ้างเขาตัดก็ไว้หักมัดเนี่ย กว่าคนเจ็ดแปดคน